ชา
ตรงที่ตาซินอ่ะ
ไล่ชา
อันนี้คือไร่ชาอะไรครับผม
ที่ตากล้องจะถ่ายน่ะอยู่ข้างหน้านู่นอ่ะ
ชาอูหลงใช่ไหม
ชาอูหลง
ชาอูหลงครับอันนี้คือแหล่งปลูกชาอูหลงนะครับผม
ก็จะปลูกเป็นแถวอย่างนี้แหละถ้าชาไอ้ ธรรมชาตินะนั่นก็จะเป็นต้นใหญ่
ชาอูหลงครับตอนนี้คือบรรยากาศครับ
นี่ในชาวบ้านถ่ายชาวบ้าน
ชาอูหลงครับ
ชาวบ้านขายของ มีผักอะไรอ่ะเฮ้ยสตรอเบอรี่เปล่า มะ
มะเขือเทศ
มะเขือ
เขือเทศ
เห็นไหมช้านะเป็นถุงใหญ่ๆนะใครจะเอาชา
ถุงหนึ่งมันร้อยห้าสิบ
เอาไปถุงไว้
เอาไหม
ที่ข้างหน้าก็ได้ที่ตัวตำรวจ
ไปที่หน้าก็ได้ คนไหนอยากลดหุ่นต้องกินชา
ถุงละร้อยร้อยห้าสิบ
มันที่ปลูกชาอูหลงครับ
สดๆเลยจากไร่
ชา
เป็นแหล่งปลูกชาครับชาอูหลงอูหลงใช่ไหมอูหลงนั่นแหละ
อูหลงเนี่ยป้ายก็มีเนี่ย
ชาสามราคา
มีต้นชาต้นชาเนี่ยเขาเพาะต้นชาไว้
อันนี้ที่เพาะต้นชานะครับที่เพาะต้นชาไว้นะครับ
ซื้อร้านเล็กๆน่าจะถูกนะถ้าร้านใหญ่แพงเปล่า ร้านชาวบ้านเล็กๆน่าจะถูก
กระจายรายได้เขาบอกเมื่อวาน
กระจายรายได้ เอ่ออ้าวเข้าสู่ทางเรียบแล้ว